HRDI Hadi Podcast.
ค่ะกลับมาคุยกันนะคะใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปลูกผักในโรงเรือน ซึ่งหากว่าจะพูดถึงโรงเรือน ก็ต้องนึกภาพค่ะว่าบ้านที่มีหลังคา มีผนังแต่ไม่มีการกั้นห้อง และนี่ก็คือบ้านของพืชผักนั่นเองนะคะ แล้วโรงเรือนนี้จะมีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกรกับผู้ปลูกและส่งผลต่อผู้บริโภคอย่างไร วันนี้มาติดตามคำตอบจากคุณอิทธิพลโพสี ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน สวัสดีค่ะอาจารย์เก่งค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พูดถึงบ้านของผักเนี่ยค่ะ หรือโรงเรือน
ครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วพี่น้องพูดได้ไหมว่าเป็นบ้านของผัก
ก็ได้ครับ สบาย <laughs> ครับใช่ครับ
<laughs> ลักษณะคล้ายๆอะนะคะ ค่ะ พูดถึงการมีโรงเรือน
ครับ
มันต้องมีเหตุผลแน่ๆ เพราะปกติแต่ไหนแต่ไรเราก็จะเห็นการปลูกผักตามธรรมชาตินะคะ เห็นฟ้าเปิดฟ้าเห็นดิน แต่วันนี้เขาจะมีบ้านมีโรงเรือน โรงเรือนมีความจำเป็นในการปลูกผักอย่างไรค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราปลูกผักในโรงเรือนนะครับก็คือเราจะมีหลังคาพลาสติกใช่ไหมครับ หลังคาตัวนี้มันช่วยในการกันฝนกันความชื้นนะครับ แล้วก็พอในฤดูแล้งเนี่ยมันจะช่วยในการกรองแสง UV ได้นะครับลดความเข้มแสงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในบ้านเราเป็นเขตค่อนข้างจะร้อนชื้นนะครับก็คือพอหน้าฝนท้องฟ้าปิดความชื้นสูงเนี่ย ผักที่ปลูก ในบ้านเราผลผลิตจะเสียหายครับเป็นโรคระบาดโรคใบจุดโรคใบไหม้ระบาดทำให้ผลผลิตเสียหายครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับแล้วก็การปลูกผักในโรงเรือนเนี่ย มันจะสามารถช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตควบคุมการใช้สารเคมีได้แล้วก็ สามารถ วางแผนการจัดการผลผลิตคือเราทราบจำนวนพืชที่ปลูก ปริมาณผักที่จะออกแต่ละแปลงนะครับ เราสามารถทำแผนร่วมกับค้าได้เลยครับที่ว่าผลผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะแม่นยำนะครับครับไม่คลาดเคลื่อนครับ
อืมค่ะ นั่นคือเราสามารถที่จะคาดการณ์พยากรณ์ ปริมาณคุณภาพของพืชผักที่ปลูกในโรงเรือนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ พูดถึง คุณประโยชน์ตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เห็นว่าเมื่อผักมีคุณภาพ แล้วก็สามารถประมาณการในการปลูกที่จะส่งต่อไปยังลูกค้าได้ ลูกค้าก็ได้ประโยชน์ คุณค่าย่อมเต็มที่มากกว่า ปลอดภัยกว่า ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือในการปลูกผักโรงเรือนเราควบคุมปัจจัยการผลิตหลายๆอย่างได้นะครับ การให้น้ำนะครับ ความสม่ำเสมอของการให้ปุ๋ยนะครับ ก็จะแม่นยำนะครับ มันช่วยในการลดต้นทุนได้ด้วยซ้ำนะครับ ผลผลิตในแปลงแต่ละแปลงเราจะคำนวณได้เลยว่าจะออกมาสักกี่กิโลกรัมต่อพื้นที่ประมาณ180ตารางเมตรนะฮะ
อืม
ครับเราสามารถวางแผนการปลูกค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็ผลผลิตทุกต้นเนี่ยถ้าได้พันธุ์ดีมาเนี่ยมันจะยูนิฟอร์มคือสม่ำเสมอทั้งแปลงครับเราจะ
อืม
สูญเสียน้อยมากนะครับในกรณีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับการปลูกผักที่ได้คุณภาพถามว่าโรงเรือนเนี่ยค่ะเราจะสร้างโรงเรือนสักที่หนึ่ง ต้องใช้ทุนสูงไหมคะ
ปัจจุบันนี้ที่เราส่งเสริมเกษตรกรปลูกผักในโรงเรือนนะครับ เราก็จะมีโรงเรือนประมาณ4แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบทรงกอไก่นะครับเป็นโรงเรือนมาตรฐานขนาด6x30 เมตรหรือว่า 6x24 เมตรนะฮะ หลังคาจะคล้ายๆเป็นทรงกอไก่ครับเป็นคล้ายๆ2ชั้นแบบนี้เล็กๆครับ
อืมค่ะ
แต่ไม่ได้หลังคา2ชั้นครับเป็นทรงกอไก่นะครับเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไอ้โรงตัวนี้มีข้อดีคือว่าสามารถควบคุมเรื่องระยะปลูกได้ดีครับก็คือพื้นที่6x30 ตารางเมตรเนี่ยเราสามารถคำนวณเลยว่าจะวางแผนการปลูกได้เท่าไหร่ปลูกได้กี่ต้นนะครับ และที่สำคัญคือโรงเรือนแบบนี้สามารถควบคุมแมลงค่อนข้างจะดีมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะมิดชิดและก็หลังคาที่เป็นทรงกอไก่ที่เป็นจั่วข้างบนนะฮะ มันช่วยในการระบายอากาศและก็ลดความร้อนสะสมในโรงเรือนได้ค่อนข้างจะดีครับนะครับอันนี้แบบแรกนะครับ
อืม ค่ะ
และแบบที่2นี่จะเป็น โรงเรือนแบบหลังคาโค้งนะครับ โค้งธรรมดาปกตินะครับแต่ว่าต้นทุนตัวนี้มันจะต่ำหน่อยนะครับ แต่ข้อเสียคือว่าถ้าเราทำโรงเรือนแบบนี้ในพื้นที่ต่ำ จะเจอปัญหาเรื่องความร้อนสะสมนะครับ โรงเรือนแบบหลังคาโค้งปกติเนี่ยควรจะทำในพื้นที่สูงนะครับที่ว่าลมอาจจะ ไม่ได้แรงมากนะครับ
อืม
และก็โรงเรือนทั้งสองแบบนี้ก็คือจำเป็นต้องมีการปรับหน้าดินพอสมควรนะครับแล้วโรงเรือนแบบที่3ก็เป็นโรงเรือนแบบเรียกว่าหมาแหงนนะครับ หรือที่เกษตรกรพื้นที่สูงรู้จักคือโรงเรือนแบบแม่แพะนะครับ
อืม
หรือว่าทรงแบบจั่วนั่นแหละครับ
ค่ะ
โรงเรือนแบบนี้ก็คือทำง่ายนะครับพื้นที่ไม่ต้องปรับนะครับขุดเสาฝังลงดินก่อนแล้วก็วัดพื้นที่ปลูกได้ตามแนวขอบเขาได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือความหมายคือว่าขุดหลุมใส่เสาไว้ก่อนวางไว้ก่อนแล้วก็ค่อยปรับดินทีหลังสำหรับการเพาะปลูกอย่างเดียวนะครับ และแบบที่4นี่จะเป็นโรงเรือนแบบหลังคาแบบ2ชั้นนะครับ ซึ่งต้นทุนตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะสูงกว่า3โรงเรือนที่กล่าวมานะครับ แต่ว่าโรงเรือนชนิดนี้มีประโยชน์มากสำหรับพื้นที่ต่ำที่ว่ามีอากาศร้อนครับ เพราะว่าหลังคาโค้งหรือว่าหมาแหงนหรือแบบทรงกอไก่มาตรฐานนะครับจะมีจุดอ่อนของมันอยู่แต่ว่าโรงเรือนชนิดนี้ที่เป็นหลังคา2ชั้นเนี่ย
อืม
เพิ่มต้นทุนมาอีกประมาณ 30% นะครับ
ค่ะ
แต่ช่วยในเรื่องการระบายความร้อน การลดความชื้นที่ว่าฝนสาดด้านข้างนะฮะมันจะช่วยปกป้องได้ดีมากเลยครับ
อืมค่ะ
ถ้าดูต้นทุนนะครับปัจจุบันนี้ก็คือเราส่งเสริม2แบบ ทั้งโรงเรือนไม้ไผ่และโรงเรือนโครงสร้างเหล็กนะครับ โรงเรือนไม้ไผ่ที่เคยเก็บข้อมูลมาเนี่ยเราจะมีต้นทุนต่อตารางเมตรประมาณ 70-100 บาทต่อตารางเมตรนะครับ สำหรับโรงเรือนโครงสร้างเหล็กนะครับ ถ้าเป็น ทรงกอไก่นะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณ250 บาทถึง300ต่อตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นต้นทุนโรงเรือนหลังคา2ชั้น ตรงนี้จะแพงครับอาจจะมากกว่า300 บาทต่อตารางเมตร
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเหล็กมันสูงขึ้นเกือบ 30% ครับ
ค่ะ
ต้นทุนตัวนี้จะสูงขึ้นกว่าปกติหน่อยนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพูดถึงทั้งแบบแล้วก็วัสดุในการสร้างอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะพูดถึงว่าวันนี้อาจจะมีประชาชนบนพื้นราบ
ครับ
ที่อยากจะปลูกผักเองพอจะมีพื้นที่ในแต่ละแบบเราก็สามารถนำมาประยุกต์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะต้องใช้พื้นที่เยอะไหมคะ
อ๋อปกติ เราจะสร้างโรงเรือนตามสภาพพื้นที่หรือขนาดพื้นที่นะครับ6คูณ30นั่นคือเป็นขนาดมาตรฐานนะครับก็เราคำนวณปริมาณประชากรพืชชัดเจนแล้วก็วางแผนปลูกชัดเจนแต่ถ้าเกษตรทั่วไปหรือว่าคนสนใจอยากจะปลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำปรับพื้นที่ขนาดนี้นะครับ ทำโรงเรือนให้พอดีกับพื้นที่ที่ตัวเองมีครับจะเหมาะสมที่สุดครับเพราะโรงเรือนเราปรับตามสภาพพื้นที่ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องตายตัวว่าต้องเป็นโรงเรือนหลังคา2ชั้น
อืม ค่ะ
แบบหมาแหงนหลังคาโค้งหรือแบบ มาตรฐานทรงกอไก่เนี่ยอาจจะไม่ต้องครับ
ค่ะ
ตามสภาพพื้นที่จริงครับได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
องค์ประกอบที่สำคัญในการทำโรงเรือน ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตามแบบทั้ง4ที่อาจารย์แนะนำนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แต่มันต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ควบคุมทั้งอุณหภูมิความชื้นแล้วก็เพื่อให้ได้มาตรฐานในการดูแลพืชผักค่ะ
ครับในการจะวางแผนการสร้างโรงเรือนนะครับเราก็หนึ่งก็ดูจากสภาพพื้นที่ก่อนนะครับว่าพื้นที่ปลูกเกษตรกรเป็นยังไงนะครับมีความลาดชันไหมนะครับ เพราะบางอย่างเรามีการปรับหน้าดินเนี่ย มันจะทำให้สูญเสียธาตุอาหาร ตรงนั้นลงไปครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเกษตรกรจะต้องมีต้นทุนในการนำปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีเข้ามาเติมนะครับ ต้องใช้เวลาในการเติมเนี่ยนานมากครับ
อืม
ครับเพราะเทียบกับที่สูญเสียไปกับหน้าดินปุ๊บเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยครับ
อืมค่ะ
ครับ แล้วก็ในการวางแผนการปลูกผักในโรงเรือนเนี่ยก็คือเราจะมีการวางระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ใช้เราจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับจะเป็น2แบบครับจะมีทั้งระบบแบบเทปน้ำหยดนะครับ แล้วก็แบบขาปักน้ำหยดนะครับก็จะมี2แบบที่นิยมใช้ หรือว่าบางที่อาจจะมีพวกมินิสปริงเกอร์ครับก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นปลูกผักแบบมาตรฐานเราจะไม่แนะนำให้ใช้สปริงเกอร์ถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราสร้างโรงเรือนเนี่ยเพื่อกันความชื้นกันน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีการเปิดสปริงเกอร์ข้างในโรงเรือนนะครับ ภายในโรงเรือนจะเกิดความชื้นสูง
อ๋อค่ะ
และผักเราจะเป็นโรคได้ง่ายครับ
อืมค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นข้อต้องระวังครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้มีความรู้เพิ่มเติมแล้วก็คงชัดเจนมากขึ้นว่าบางทีอย่าเอาสิ่งที่เราไม่รู้มาผสมผสานแทนที่จะเกิดผลดีนะกลับเป็นผลร้ายโดยเฉพาะเรื่องของความชื้นที่อาจจะทำให้เกิดโรคเชื้อราได้ใช่ไหมคะประมาณนี้นะคะค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้หากว่าจะพูดถึงใครๆที่สนใจค่ะว่าอยากจะทำโรงเรือนผักแต่ยังไงวันนี้ก็ต้องคิดถึงจุดคุ้มค่าคุ้มทุน
ครับ
มีคำแนะนำไหมคะว่าทำยังไงกับการปลูกผักในโรงเรือนให้คุ้มค่าคุ้มทุนต้องมีการวางแผนวางระบบ
ครับ
หรือเปล่าคะ
ครับคือก่อนที่เราจะส่งเสริมเกษตรกรบนพื้นที่สูงนะครับเราจะดูว่าพื้นที่เกษตรกรเป็นอย่างไรนะครับการขนส่งยังไงนะครับเส้นทางลำเลียงดีไหมนะครับและก็พืชเดิมของเกษตรกรเป็นอย่างไรนะครับเราจะดูว่าเกษตรกรมีความถนัดหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีชนิดพืชผักที่มันมีมูลค่าสูงหลายตัวนะครับหลายชนิด แต่ว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยไม่ชำนาญหรือไม่คุ้นชินกับมันนะครับ เราเจอปัญหาที่ว่า เมื่อเราส่งเสริมไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จทั้งที่เรามีเทคโนโลยีโรงเรือนนะครับและก็ มีชนิดผักที่มีมูลค่า เพราะว่าเกษตรกรไม่ชำนาญหรือว่าเกษตรกรแบบไม่คุ้นชินกับมันนะครับ ฉะนั้นในการเลือกชนิดพืชที่มันเหมาะสมกับ ความชอบของเกษตรกรหรือความถนัดครับ มีความจำเป็นมากครับเช่นเราส่งเสริมพริกหวานเนี่ยครับก็ต้องดูว่าดูสภาพพื้นที่นะครับถ้าเป็นพื้นที่ระดับต่ำกว่าระดับ 1,000 เนี่ย ถ้าเราปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับเราเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟเรื่องผลจุดเนี่ยฮะแล้วก็พอเข้าหน้าฝนมาแล้วก็จะเจอปัญหาเรื่องพวกราแป้งระบาด จะคุมไม่อยู่ครับ ฉะนั้นในการส่งเสริมเกษตรกรเนี่ย
อืม
นอกจากเราจะดูสภาพพื้นที่การขนส่งความถนัดของเกษตรกร พืชเดิมที่เกษตรกรปลูกอยู่แล้วเราจะใช้เกณฑ์ในการเลือกชนิดผักที่เหมาะสมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเราจะใช้ความสูงจากระดับน้ำทะเลมาเป็นตัวกำหนดครับ ถามว่าสำคัญยังไง มันเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิและความร้อนนะครับอุณหภูมิระดับ 1,000 กับระดับ 300 แบบเชียงใหม่ครับมันต่างกันมากกว่า
ค่ะ
5 องศาแน่นอนครับฉะนั้นถ้าเราจะเลือกปลูกพืชชนิดหนึ่งเนี่ยเราต้องดูว่าความสูง
อื ม
ของแปลงเกษตรกรเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางกี่เมตรนะครับเป็นตัวบ่งชี้ก็ได้ครับแล้วก็วางแผนการปลูกก็คือเลือกชนิดพืชให้มันเหมาะสมกับระดับความสูงนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เราส่งเสริมจะเป็นพืชผักในเขตหนาวนะครับที่ว่าไม่ชนกับใคร จะเป็นพริกหวานมะเขือเทศโครงกันหลวง มะเขือเทศเชอรี่ฮะสลัดต่างๆครับที่ต้องการความหนาวเย็นในการเจริญเติบโตเนี่ยครับแต่ว่า ถ้าเราเอาผักเขตหนาวเนี่ยมาปลูกพื้นที่ต่ำมันจะมีปัญหาเรื่องการจัดการนะครับเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องคุณภาพ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถยกระดับ จากการปลูกผักโรงเรือนแบบธรรมดาในพื้นที่ต่ำได้ ให้เป็นเกษตรแม่นยำขึ้น หรือยกเป็นระดับเกษตรสมาร์ทฟาร์มนะจะมีเซ็นเซอร์ต่างๆมาควบคุมปัจจัยการผลิต
อืม
ควบคุมสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยอันนี้สามารถทำได้แต่ว่าต้นทุนจะสูงขึ้น
อืม อืม
หลายเท่าตัว
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเลือกพืชที่มันเหมาะสมกับพื้นที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเอางบประมาณไปทุ่มที่การสร้างโรงเรือนก่อน แล้วไปหาพืชทีหลังเนี่ย มันจะมีปัญหาครับ
อืม
เราต้องดูว่า
อืม
ชนิดพืชตรงไหนเหมาะกับพื้นที่ใด และเกษตรกรรายนั้นถนัดไหมหรือมีความชอบไหม
อืม
เราถึงส่งเสริมเกษตรกรปลูกครับ
ค่ะ
มีเกษตรกรอีกจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรามีการวางแผนการปลูกที่เหมาะสม
อืม
เลือกชนิดพืชที่เขามีความชอบหรือว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วเช่นอำเภอแม่แจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นพื้นที่สูงระดับ 1,000 นะครับเขามีการปลูกมะเขือเทศลูกท้ออยู่แล้วครับ เราก็ส่งเสริมการปลูกมะเขือเทศ โครงการหลวง ซึ่งเป็นมะเขือเทศลูกโตนะครับราคาต่อกิโลกรัมนี่ค่อนข้างจะสูง ภายใต้โรงเรือน ปรากฏว่าส่งเสริมตั้งแต่ปี 54 มาถึงปัจจุบันนี้ประมาณ 11 ปี เกษตรกรมีการรวมตัวกลุ่มผู้ผลิตนะครับสามารถทำผลิตมะเขือเทศโครงการหลวงเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่งให้กับบริษัทเอกชนหรือว่าสหกรณ์ต่างๆซึ่งก่อให้เกิดรายได้ พอสมควรนะฮะประมาณนั้นครับ
ค่ะนี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงมากกว่าว่าเราจู่ๆก็ไปสร้างโรงเรือนเลยนะคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ค่ะต้องดูพืชที่เหมาะสมพูดถึงความถนัดของเกษตรกร
ใช่ครับ ใช่ครับ
และจึงมีการส่งเสริม
ใช่ครับ
ค่ะนี่คือองค์ความรู้บวกกับประสบการณ์ด้วยนะคะที่ทางสวพสได้นำไปมอบให้กับพี่น้องบนพื้นที่สูงด้วยความมุ่งหมาย ให้ชุมชนพื้นที่สูงนั้นมีความอยู่ดีมีสุขกันนะคะอย่างที่บอกค่ะจะทำไง จะปลูกอะไร และจะดูแลยังไงจริงๆแล้วคำตอบพวกนี้นะคะทางสวพสเองก็ได้มีการศึกษาวิจัยดังที่ในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านได้พระราชทานแนวความคิดว่าเมื่อไม่รู้ต้องวิจัยวันนี้งานวิจัยออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองพี่น้องประชาชนที่อยากรู้ไม่ต้องผ่านกระบวนการนั้นแล้ว รับข้อมูลไปแบบเต็มๆปฏิบัติตาม
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จได้วันนี้กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
HRDI Hadi Podcast สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง